วัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่กับคุณอะไรคะ
สมบัติ สุวรรณไพรัตน์
ค่ะ คุณสมบัติสุวรรณไพรัตน์คุณสมบัติสุวรรณไพรัตน์เป็นคนที่ใช้ซูเปอร์กรีนกับอะมิโน แล้วก็ผงนาโนนะคะ
ครั้งแรกมันเป็นที่หว่านใบที่ดำใบแล้วใส่ปุ๋ยครั้งแรกไปมันเหมือนว่าข้าวไม่กินปุ๋ย
ข้าวไม่กินปุ๋ย
ตอนที่พี่ฉีดคุมเลนพี่ก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้ด้วยไง
อ๋อ
ไม่ได้ใส่ครั้งแรกก็ไม่ได้ใส่คุมเลนคุมค่าพี่ไม่ได้ใส่
อืม ค่ะ ข้าวก็เลยไม่ค่อยกินปุ๋ยใช่ไหมคะพี่
ใช่ไม่ค่อยกินปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวมันไม่แตกกอมันแบบมันเป็นเหลืองเป็นเกาะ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 อย่างเงี้ยก็เลยมันก็ข้าวมันก็เริ่มเขียวขึ้นมา
ตอนแรกๆที่น้อยจะมาดูตอนที่ต้นเล็กๆ
ใช่
ไม่ให้น้อยมา
<laughs>
น้อยไม่ต้องมา รอบนี้ไม่ดี ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ประทับใจ แต่ทุกรอบนี้น้อยได้มาได้หมดเลยนะ แต่พอรอบนี้พี่แจ๋วว่าข้าวเขาไม่ดี แต่วันนี้พี่ส่งมาให้หนูดู เอ้า ก็ดีดิ พี่แจ๋วขานาทั้งหมดนี่กี่ไร่เอ่ย
18 ไร่
ใส่ข้าวพันธุ์อะไร
85ก็ขอ85
กข85ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูก
12 ลูก
12 ลูก ประหยัดไป5 ลูก ประหยัดเงินไปเยอะเลยเนาะ ฉีดบำรุงของน้อยไปกี่ครั้งเอ่ย
4 ครั้ง
ฉีดบำรุงของน้อยไป4 ครั้ง แล้วฉีดยาทั้งหมดนี่ค่าเพี้ยค่าหนอนนี่ประมาณกี่ครั้ง
7 ครั้งอ่ะ
7 ครั้งรอบเนี้ย
ใช่7 ครั้งแต่ใส่ยาของน้อย4 ครั้ง
ปัญหามันเป็นยังไงตอนแรกทำไมฉีดเยอะจังเลย
มันเป็นหนอนกอ กับใบแห้งกับ ใบแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือฤดูกาลนี้ทำยาก
ใช่
เห็นตอนแรกๆเลยคิดว่าจะได้ไหม
คิดว่าไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> คิดว่าไม่ได้เลยถอดใจตั้งแต่แรกเลยใครก็ถามว่าเป็นไรข้าวไปนี่ไม่เห็นนั่นเลยบอกว่า ไม่พูดแล้ว
ปกติใครๆขี่รถก็จุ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 ใช่ไหม
ใช่
แปลงเนี้ยพี่แจ๋วเคยได้เยอะสูงสุดเท่าไหร่
26 เกวียน59
กี่ไร่นะ
18 ไร่
โอ้
ตอนนั้นทำพันก็ขอ49
ก็ขอ49แล้ว57อ่ะ57พี่ก็ทำใช่ไหม
ทำแต่ว่า อยู่ที่ระดับที่23 เกวียนต้นๆ
แต่ก็โอเคนะก็เกินนานนะพี่
23 เกวียนถ้าเป็นพันก็ขอ57อ่ะ
แล้ว85เคยทำไหม
ไม่เคยทำอ่ะครั้งแรกเลย
<laughs> ครั้งแรกแต่น้อยดูได้อยู่นะอุ่นใจใช่ไหม
ใช่ พอทำครั้งแรกมันเจอปัญหาโรค
โอ้ เจอปัญหาโลกเลย
หนอนกอกับใบแห้งอะไรเงี้ย
จะเอาอีกไหม85คิดว่าจะทำอีกไหม
<laughs> ก็คิดว่าจะทำต่อ
คือรอดูผลผลิตก่อนใช่ไหมคะ
รอดูผลผลิตครั้งนี้ก่อนจะได้อย่างไร
แต่บางคนเขาก็บอกว่าพี่ทำอันนี้ขึ้นทำอันนี้ไม่ขึ้นมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยใช่ไหมพี่อยู่ที่พื้นที่ด้วยไหม
บางคนเขาก็คิดอย่างนั้นนะแต่สำหรับพี่ที่ทำมาทุก61 41พี่โลก2เนี่ยพี่ก็ทำมาแล้วชัยนาทพี่ก็ทำมาแล้วพี่ก็ได้เนื้อทุกสายพันธุ์ข้าว
ได้เนื้อทุก เดี๋ยวน้อยจะแพลนกล้องให้ทุกคนดูนะว่ามันสวยงามขนาดไหนเมื่อวานหนูไปกำแพงเพชรมา พี่แจ๋วเดี๋ยวนะถามก่อนเซตเนี้ย อะมิโนนาโนกับซูเปอร์กรีนแล้วก็ผงนาโน เซตเนี้ย 2,500พี่ว่าแพงไหม
ไม่แพง
จาก 3,000 กว่าบาท 3,200 ลดเหลือ 2,500 ไม่แพงใช่ไหมพี่
ไม่แพง
เพราะอะไรพี่ ทำไมถึงไม่แพง
พี่คิดว่าไม่แพงแต่ใครคิดว่าแพงพี่ไม่รู้แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่แพง
มันคุ้มใช่ไหม
ใช่ กับผลผลิตที่มันได้มามันก็คุ้มอ่ะ
มันได้เกินไร่เกินนาใช่ไหม
ใช่เพราะใช้ชุดเดียวอ่ะไม่ได้ มากมายใช่ไหมล่ะ
ของพี่18ไร่ใช้ชุดเดียวอยู่เลยใช่ไหมคะ 2,500คือจบเลยสวยมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะขอบคุณพี่แจ๋วนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูโอเค
ใช่
ตอนนี้น้อยอยู่ ที่นาของพี่แจ๋วนะคะ <laughs> คุณสมบัติสุวรรณไพรัตน์นะคะอยู่นาของคุณสมบัติสุวรรณไพรัตน์นี่นะคะ อันนี้เจ้าของนาปลื้มไหมคะตอนนี้ ปลื้มนะคะตอนแรกมันเป็นยังไงพี่
แต่มันยังออกแบบเนาะเราไม่เคยทำอ่ะครั้งแรกอ่ะ มันออกไม่เสมอกันใช่ไหมล่ะมันออกมันชั้นล่าง
ค่อยๆออกใช่ไหม
ใช่มันค่อยๆออก
ตอนแรกที่มาน้อยจะมาถ่ายวิดีโอพี่แจ๋วบอกไงไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา <laughs> ใช่ดี
<laughs> ตอนแรกบอกไม่ต้องมาเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะอะไรไม่ให้หนูมาพี่แจ๋วตอนแรก
ข้าวมัน บอกไม่ถูกอ่ะคนซ่อมเขาก็บ่นเนาะว่าข้าวห่าง
อืม
มันเหมือนว่าเราซ่อมไปแล้วมันเป็นหนอนกอตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่ใส่ปุ๋ยไปครั้งแรกอะนะ10 ได้ 15 วันพี่ใส่ปุ๋ยไปข้าวมันไม่แตกกอไม่อะไร คนซ่อมเขาว่าข้าวมันเป็นอะไรมันเหลืองเป็น หย่อมๆยิ่งอันนี้นะยิ่งมา
แต่ตอนนี้โอเคนะ
พอพี่เอายานั้นไปใส่เข้ามันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
สวยงามนะคะ ใกล้ได้มันนี่แล้วใกล้ได้มันนี่แล้วนัดรถวันไหนคะเนี่ยพี่
วันอังคารเนี่ย
แจ๋วอันนี้พี่เกี่ยวพี่ยังทำหรือว่าทำต่อได้เลยคะเนี่ย
ต้องรอสูบอ่ะ ต้องรอสูบเขาติดอ่ะ
สูบเขาติดนี่ยังไงพี่
เพราะว่าพี่ใช้สูบชลประทาน น้ำชลประทาน
อ๋อ
ถ้าเขาทำต่อเนื่องก็คงโน่นแหละประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ย
โอ้เหมือนกันกับบ้านพี่แจ๋วฝั่งนู้นบางทีเขากลัวน้ำไงใช่ไหม
ใช่ก็รอดูต้องวิกฤตน้ำผ่านไปก่อน
สวยนะคะ อันนี้ฉีดบำรุงของน้องไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยแปลงเนี่ย
ฉีดของน้อย4 ครั้ง
ฉีดของน้องไป4 ครั้ง
ใช่
สวยมาก แต่
ครั้งแรกเพิ่งทำครั้งแรก
85โอเคพี่ได้เนื้อ
ใช่
6 6 6 1ไม่ค่อยได้เนื้อ
รถดำเขาแนะนำให้ใช้ให้ลองมาเปลี่ยนลองเปลี่ยนบอกลองเปลี่ยนนะเขาก็ไม่ยอมนะ ก็จะทำ57อยู่เนี่ย เลยลองเปลี่ยนดู
<laughs> แล้วเปลี่ยนสายพันธุ์ พี่อะไรนะต้มแป้เหล่าอิน อันนั้น85ถูกชะตาถูกโฉลก
ใช่
แล้วก็ที่หนูเห็นเขาทำได้เนื้อเยอะจะเป็น หอมปทุมที่หนูเห็นนะสวยเลยอะ
ใช่ปีนี้ก็ปีนี้
มันอยู่ที่พื้นนาชะตาปีคราวรุ่นด้วยใช่ไหมพี่ แล้วมันเกี่ยวไหมพี่กับคนที่ทำ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
หรือปิด GPS บางคนทำไอ้นี่ขึ้นบางคนทำพันนี้ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
มันก็มีส่วนนะ
บางคนทำ85ขึ้นบางคนทำ61ขึ้นบางคนทำ41ขึ้นอย่างเงี้ย
แต่ทุกสายพันธุ์ที่ทำมาก็มันก็ทำได้ดีทุกสายพันธุ์ที่พี่ทำนะ
ค่ะ
ตั้งแต่61 41ที่เคยทำมา แล้วก็ พิโลกก่อนนี้นะทำก็ได้ อย่างเงี้ยแต่เนี้ยครั้งแรก85ทำไปครั้งแรก
แต่หนูเห็นแบบนี้รวงระยะชื่นใจเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนมาดูกันนะคะ เจ้าของนาบอกว่าตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ดี ได้หมดเลย หุยอันนี้ก็สวย
สวยพอดีไม่กล้าตัดไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวล้ม เอาไว้
อู้แต่เม็ดใสเนาะพี่น้องดูนะ
ใช่ใส่ยันกกอ่ะ
ใช่ ใส
ข้าวมันยังไม่ได้กำหนดวันเกี่ยวมันก็ดู
ขนาดออก ฝนมันก็แซะนะพี่แจ๋ว แต่ก็ได้
ใช่ตอนออกมาฝนพรำๆอยู่ใช่ แต่ไม่เป็นนะไม่เป็นเม็ดดำเม็ดอะไรเหมือน
4 ครั้งใช่ไหมฉีดของน้อยไป
4 ครั้ง แต่จริงก็ฉีดแต่7 ครั้งแต่ใส่ยาของน้อยอ่ะ 4 ครั้ง
อ๋อ ลูกค้าน้อยวันนี้ยังไม่ได้ตัดคลิปนะ ชื่อพี่บัวลอยคำสาย ฉีดไป6 นา25 ไร่ใส่ปุ๋ยไป20 ลูก
นี่ใส่ไป12 ลูก
กี่ไร่
18 ไร่
ใส่น้อยวะ
ครั้งแรกใส่
ประหยัดไป5 ลูก
ไป7 ลูกแล้วครั้งหลังไปเอามาอีก5 ลูกใส่5 ลูก12 ลูก
ถือว่าใส่น้อยมากๆโอเคเดี๋ยวน้อยจะอัดวิดีโออัดคลิปแหละเอาน้อยไปด้วย กูจะสวยจริงนะพี่แจ๋วดูดิ
ของพี่เขาตัดต่อแตกดีจังเลยเนี่ย
ของพี่อีใช่ไหม
ใส่ปุ๋ยวันนี้เนี่ย เข็นปุ๋ยวันเมื่อเช้าใส่ปุ๋ย
เมื่อปีที่แล้วแกทำแล้วแกประสบความสำเร็จ
ใช่
ปีนี้ก็เอาใหม่นะคะอะมิโนนาโนนะคะกับซูเปอร์กรีนนะเซตนี้นะคะ ชุดสุดคุ้มของเราเลยนะคะเซตนี้เลยนะคะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ยใช้มากี่ขาว
โหหลายปี <laughs> ตั้งแต่เจอน้อย <laughs> ตั้งแต่เจอน้อย
ไม่ได้มากี่ขาวแล้วเนี่ย
แต่มารอบนี้พี่แจ๋วสวยขึ้นเยอะ ผอมน้ำหนักลงไปกี่โลพี่
เท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ
เท่าเดิม62ยังอยู่เท่าเดิม
แต่เม็ดใสมากเลยนะคะทุกคนดู ใส่ยันโคนรวงเลยเนาะ
ใช่
ดูนะคะทุกคน สวยนะคะ
ตอนแรกตอนออกมาเจอฝนพรมนะกลัวจะเป็นเม็ดด่างจะตาย
ใช่ไหมพี่
ใช่กลัวจะเป็นเม็ดด่างเม็ดลายอะไรอย่างเขาที่เขาเป็นกันอะ
แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็น
แต่อันนี้ไม่เป็นกะไว้ว่าเท่าไหร่นะพี่รอบนี้ <laughs> ไม่กะใช่ไหม
ไม่กะแล้วแต่เขา แล้วแต่เขาจะให้เรา
แล้วแต่คน เจ้าที่เจ้าทางให้เรานะคะ
5-6 วันมาดู
ดูสวย โอเค